เชื่อไหมครับว่าอาการหลงหลงลืมลืมหรือสมองที่เริ่มตื้อตอนเราอายุ 60 เนี่ย ต้นตอจริง ๆ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่หัวสมองของเราอย่างเดียวนะครับ แต่มันดันมาจากจุดที่เราคาดไม่ถึงเลย นั่นก็คือลำไส้ของเรานี่แหละครับ หลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ ท้องกับสมองมันเกี่ยวกันได้ยังไง จำไว้นะครับ ลำไส้เนี่ยเขาเรียกกันว่าเป็นสมองที่สองของมนุษย์เลยนะ ถ้าในท้องเราไม่ดี มีแต่จุลินทรีย์ตัวร้าย หรือระบบย่อยอาหารรวน มันจะส่งสัญญาณแย่ๆ วิ่งตรงขึ้นไปทำลายเซลล์สมองเราทันทีครับ นี่แหละคือสาเหตุเงียบๆ ที่ทำให้ผู้สูงอายุหลายคนเสี่ยงเป็นอัลไซเมอร์ หรือสมองเสื่อมโดยไม่รู้ตัว แต่วันนี้ไม่ต้องกังวลไปนะครับ ผมมีเคล็ดลับดูแลลำไส้ฉบับเข้าใจง่ายที่สุด แค่ปรับการกินนิดเดียว สมองของคุณจะกลับมาแจ่มใส ความจำดีขึ้น และห่างไกลโรคสมองเสื่อมแน่นอนครับ ลองดูนะ มันง่ายและได้ผลจริงๆ ใครที่มีอาการขี้หลงขี้ลืม กดติดตามไว้เลยนะ ข้อแรกนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ อยากให้จำไว้เลยว่า ในท้องของพวกเราทุกคนเนี่ย มันไม่ได้ว่างเปล่านะครับ แต่มันเหมือนมีเมืองขนาดจิ๋วซ่อนอยู่ข้างใน ในเมืองนี้มีประชากรเป็นแบคทีเรียตัวเล็กๆ นับล้านตัวอาศัยอยู่ครับ ซึ่งเจ้าน้องๆ แบคทีเรียพวกนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะไขความลับว่าทำไมบางคนอายุ 60 แล้วยังความจำดี แต่บางคนกลับเริ่มหลงหลงลืมลืมๆ ลองจินตนาการดูนะครับว่า ในท้องเรามีการสู้รบกันอยู่ตลอดเวลา ระหว่างทีมตัวดีกับทีมตัวร้าย ถ้าทีมตัวดีแข็งแรง ลำไส้เราก็จะสะอาด ย่อยอาหารเก่ง และที่สำคัญคือ เขาจะช่วยผลิตสารเคมีดีๆ ส่งไปบำรุงสมองครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ทีมตัวร้ายยึดพื้นที่ได้ มันจะปล่อยสารพิษออกมาทำให้ลำไส้อักเสบ แล้วเจ้าสารพิษพวกนี้แหละครับ มันจะซึมเข้ากระแสเลือด วิ่งจูดขึ้นไปที่สมองเราทำให้สมองเรามึนงง คิดอะไรไม่ออก หรือที่เขาเรียกว่าสมองล้านั่นเองครับ พอนานวันเข้า มันก็กลายเป็นความเสื่อมโดยที่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากให้ลองทำนะครับ คือการส่งกองหนุนเข้าไปช่วยทีมตัวดีครับ กองหนุนที่ว่านี้ก็คือโยเกิร์ตหรืออาหารที่มีพรีไบโอติกส์นั่นเองครับ การกินโยเกิร์ตก็เหมือนเราส่งทหารฝ่ายดีเข้าไปช่วยรบในลำไส้ครับ พอฝ่ายดีชนะ สมองเราก็จะได้รับสารอาหารดีๆ ได้รับสัญญาณความสุข ส่งผลให้ความจำดีขึ้น อารมณ์ดีขึ้น ไม่หงุดหงิดง่ายครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะสำหรับวัย 60 บวกอย่างพวกเรา การเลือกโยเกิร์ตต้องดูให้ดีครับ อย่าเลือกแบบหวานเจี๊ยบนะครับ เพราะน้ำตาลเนี่ยมันคือข้าวกล่องของทีมตัวร้ายเลยครับ ถ้ากินหวานแทนที่จะไปช่วยทีมดี กลายเป็นเลี้ยงทีมร้ายให้โตขึ้นซะงั้น ให้เลือกเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ หรือกรีกโยเกิร์ตที่น้ำตาลน้อยๆ จะดีที่สุดครับ ลองดูนะครับ เริ่มง่ายๆ แค่วันละถ้วยตอนเช้า หรือจะเป็นของว่างยามบ่ายก็ได้ มันจะช่วยปรับสมดุลในท้อง ให้ลำไส้ทำงานคล่องตัว พอลำไส้โล่งสบาย สมองมันก็จะโล่งตามไปด้วยครับ นี่แหละครับ เคล็ดลับง่ายๆ ที่ทำได้ทุกวัน เป็นการดูแลสมองผ่านทางลำไส้ที่เห็นผลจริงๆ ครับ ในข้อแรกเราคุยกันเรื่องเติมทหารตัวดีเข้าไปในลำไส้แล้วใช่ไหมครับ แต่ทหารเก่งแค่ไหน ถ้ากองทัพขาดเสบียงก็รบไม่ชนะหรอกครับ จริงไหม ดังนั้นข้อนี้สำคัญมากครับ เราต้องส่งข้าวส่งน้ำไปเลี้ยงดูทหารฝ่ายดีของเราให้อิ่มหมีพีมันครับ และอาหารจานโปรดของพวกเขาก็คือกากใยอาหาร หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าไฟเบอร์นั่นเองครับ จำไว้นะครับ ถ้าเรากินแต่เนื้อสัตว์ กินแต่แป้งขาวๆ ทหารตัวดีในท้องเราจะหิวโซ จนสุดท้ายมันจะตายไป หรือแย่กว่านั้นคือ มันจะเริ่มหันมากัดกินเยื่อบุลำไส้ของเราเองเพื่อความอยู่รอด ฟังดูน่ากลัวนะ แต่มันคือเรื่องจริงครับ พอผนังลำไส้บางลง สารพิษก็หลุดรอดเข้าเลือด แล้ววิ่งขึ้นไปทำลายสมองเราได้ง่าย ๆ เลยครับ ทีนี้จะกินผักผลไม้ทั้งที ผมมีเคล็ดลับง่ายๆ มาฝากครับ ให้จำคำว่า กินให้ครบสีเหมือนสายรุ้งครับ ยิ่งในจานเรามีสีเยอะเท่าไหร่ สมองยิ่งชอบครับ เพราะแต่ละสีมันคือยาวิเศษคนละชนิดกันครับ ลองดูนะ สีม่วงหรือน้ำเงิน จากกะหล่ำปลีม่วง มะเขือม่วง หรือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ สีนี้เก่งมากเรื่องความจำครับ มันช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์สมองได้โดยตรงเลยครับ สีส้มและเหลืองจากแครอท ฟักทอง อันนี้ช่วยเรื่องการมองเห็นและการเชื่อมต่อของระบบประสาทครับ ส่วนสีเขียวจากผักใบต่างๆ อันนี้คือพื้นฐานเลยครับ ช่วยกวาดล้างสารพิษในลำไส้ได้ดีนักแล ผมเข้าใจนะครับว่า พออายุเลข 6 นำหน้าแล้ว บางท่านอาจจะกังวลเรื่องฟันฟาง เคี้ยวผักสดๆ ไม่ค่อยไหว หรือกลัวท้องอืดใช่ไหมครับ ไม่ต้องห่วงนะ เราปรับวิธีทานได้ครับ ลองเปลี่ยนจากผักสดแข็งๆ มาเป็นผักลวก ผักต้ม หรือนึ่งให้นิ่มดูนะครับ การผ่านความร้อนไม่ได้ทำให้กากใยหายไปไหนนะครับ ทหารในท้องเรายังได้กินอิ่มเหมือนเดิม แต่เราจะเคี้ยวง่ายขึ้น ย่อยง่ายขึ้น สบายท้องขึ้นเยอะเลยครับ หรือใครทันสมัยหน่อย จะเอาผลไม้มาปั่นรวมกาก ดื่มเป็นสมูทตี้ก็ได้ครับ สดชื่นด้วย ได้ประโยชน์เต็มๆด้วยครับ ขอแค่ใน1วันให้มีผักผลไม้เข้าไปในท้องเราบ้าง สม่ำเสมอหน่อยนะครับ พอลำไส้เราได้กากใยเพียงพอ การขับถ่ายก็จะดี สารพิษไม่ตกค้าง เลือดลมที่วิ่งขึ้นไปเลี้ยงสมองก็จะสะอาดสดใส อาการมึนหัว ขี้หลงขี้ลืม มันก็จะค่อยๆดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ลองดูนะครับ เริ่มมื้อนี้เลย ผักต้มน้ำพริกง่ายๆ ก็ยอดเยี่ยมแล้วครับ มาถึงตัวร้ายที่น่ากลัวที่สุดสำหรับวัย 60 บวกแล้วนะครับ เรื่องนี้สำคัญมากๆ อยากให้ตั้งใจฟังเลย นั่นก็คือน้ำตาลครับ หลายคนอาจจะคิดว่ากินหวานก็แค่อ้วน หรือกลัวแค่เบาหวานใช่ไหมครับ แต่ความจริงมันน่ากลัวกว่านั้นเยอะเลยครับ เพราะเจ้าน้ำตาลเนี่ยมันเปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่เรากลืนลงไปทำลายสมองตัวเองทุกวันครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ในท้องเรามีเมืองของจุลินทรีย์ใช่ไหมครับ พอน้ำตาลลงไปปุ๊บ มันเหมือนเราส่งเสบียงชั้นดีไปให้กองทัพโจรหรือจุลินทรีย์ตัวร้ายนั่นเองครับ เจ้าพวกนี้มันชอบน้ำตาลมาก พอมันได้กิน มันก็จะขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว แล้วไปรุมทำร้ายจุลินทรีย์ฝ่ายดีจนอยู่ไม่ได้ ทีนี้พอตัวร้ายครองเมือง สิ่งที่ตามมาคือการอักเสบครับ ผนังลำไส้ของเราที่เคยแข็งแรง มันจะเริ่มบางลง บางลง จนเกิดภาวะที่เขาเรียกว่าลำไส้รั่วครับ ลองนึกภาพเหมือนกำแพงเมืองพัง แล้วข้าศึกก็แห่กันเข้ามา พอสารพิษจากในลำไส้มันรั่วออกมาได้ มันก็จะไหลไปตามกระแสเลือด แล้วพุ่งตรงไปโจมตีที่สมองทันทีครับ นี่แหละครับ คือสาเหตุที่ทำให้ผู้สูงอายุหลายคนมีอาการสมองล้า คิดอะไรไม่ออก ตื้อๆตันๆ หรือบางทีก็หงุดหงิดง่ายโดยไม่มีสาเหตุ อาการพวกนี้ไม่ได้เกิดเพราะแก่ตัวลงนะครับ แต่มันเกิดจากภาวะสมองอักเสบที่ต้นตอมาจากน้ำตาลนี่แหละครับ มีงานวิจัยหลายชิ้นเขาถึงกับเรียกโรคอัลไซเมอร์ว่าเบาหวานชนิดที่ 3 เลยนะครับ เพราะมันเกี่ยวข้องกันชัดเจนมาก แล้วที่น่ากลัวคือน้ำตาลสมัยนี้มันซ่อนเก่งครับ ไม่ใช่แค่น้ำตาลทรายเป็นเม็ดๆนะครับ แต่มันแฝงอยู่ในน้ำหวาน กาแฟเย็น ขนมถุง หรือแม้แต่ในซอสปรุงรสต่างๆ ที่เรากินกันทุกวันเนี่ยแหละครับ บางทีเราคิดว่าไม่ได้กินหวาน แต่จริงๆ รับน้ำตาลไปเกินโควต้าแล้ว สิ่งที่ผมอยากแนะนำนะครับสำหรับวัย 60 แล้ว ลดได้ลดเถอะครับ ไม่ต้องถึงกับตัดขาดหรอกครับ แต่ให้ระวังหน่อย ลองเปลี่ยนจากขนมหวานๆมาเป็นผลไม้หวานน้อยดูบ้าง หรือเวลาสั่งเครื่องดื่มก็บอกเขาว่าไม่หวานหรือหวานน้อยที่สุดดูนะครับ จำไว้นะครับ ยิ่งหวานน้อย สมองยิ่งเสื่อมน้อยครับ การลดน้ำตาลวันนี้ไม่ใช่แค่เพื่อหุ่นดี แต่เพื่อรักษาความจำของเราให้ยังอยู่กับเราไปนานๆ ไม่หลงไม่ลืมลูกหลานครับ เริ่มปรับทีละนิดนะครับ ลิ้นเราจะค่อยๆชิน แล้ววันหนึ่งเราจะรู้สึกเองว่าร่างกายมันเบาขึ้น หัวสมองมันแล่นขึ้นจริงๆครับ ลองดูนะ หัวข้อนี้ผมขอดอกจันตัวโตๆไว้เลยนะครับ เพราะมันคือสิ่งที่หาซื้อง่ายที่สุด แต่ทำลายสุขภาพเราได้รุนแรงที่สุดเช่นกันครับ นั่นก็คือ อาหารแปรรูปและไขมันทรานส์ครับ ลองนึกภาพตามผมนะ เวลาเราเดินเข้าห้างหรือร้านสะดวกซื้อ เราจะเห็นพวกไส้กรอก แฮม หมูยอ ลูกชิ้น หรือพวกอาหารแช่แข็งที่แค่เข้าไมโครเวฟก็กินได้เลยใช่ไหมครับ มันดูสะดวกมากสำหรับวัย 60 บวก ที่ไม่อยากทำกับข้าวเอง หรือเคี้ยวเนื้อสัตว์เหนียวๆไม่ไหว ของพวกนี้มันก็นิ่ม เคี้ยวง่าย อร่อยด้วย แต่ช้าก่อนครับ ความอร่อยนี่แหละครับ คือกับดัก ในอาหารแปรรูปพวกนี้มันไม่ได้มีแค่เนื้อสัตว์นะครับ แต่มันอัดแน่นด้วยสารกันบูดและสารปรุงแต่งสารพัดชนิดครับ ลองคิดดูสิครับ สารกันบูดมันมีหน้าที่ฆ่าเชื้อราและแบคทีเรียในอาหารไม่ให้เน่าเสียใช่ไหมครับ ทีนี้พอเรากินมันเข้าไปในท้อง มันก็ไปทำหน้าที่เดิมเลยครับ คือเข้าไปฆ่าล้างบางจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้ของเราจนตายเรียบ พอกองทัพตัวดีตายหมด คราวนี้แหละครับลำไส้รั่วก็ถามหา สารพิษต่างๆ ก็จะวิ่งเข้าเลือด ไปทำลายเกราะป้องกันสมอง หรือ blood brain barrier ครับ พอเกราะแตก สารพิษก็บุกเข้าสมองได้สบายๆ ผลก็คือเซลล์สมองอักเสบ ความจำเสื่อมถอยเร็วกว่าคนทั่วไปหลายเท่าเลยครับ แล้วยังมีอีกตัวที่น่ากลัวไม่แพ้กัน คือไขมันทรานส์ครับ พวกนี้อยู่ในโดนัท คุกกี้ เบเกอรี่ราคาถูก หรือครีมเทียมครับ ไขมันพวกนี้มันเหมือนกาวเหนียวๆครับ พอเข้าไปแล้วร่างกายกำจัดออกยากมาก มันจะไปเกาะตามหลอดเลือดทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ สมองขาดออกซิเจน นานวันเข้าก็ฝ่อก็เสื่อมครับ ดังนั้นผมขอร้องเลยนะครับสำหรับวัยเก๋าที่รักสุขภาพ เลี่ยงได้เลี่ยงเถอะครับ หันกลับมากินอาหารปรุงสุกใหม่ๆ ดีกว่าครับ ปลาต้ม ผัดผัก หรือแกงจืดร้อนๆฝีมือเราเอง หรือร้านที่ไว้ใจได้ปลอดภัยกว่าเยอะครับ อย่าเห็นแก่ความสะดวกหรือความอร่อยชั่วครู่ชั่วยามนะครับ เพราะราคาที่ต้องจ่ายด้วยความจำของเรา มันแพงเกินไปครับ กินของสดของแท้ ร่างกายเราจะขอบคุณ สมองเราจะแจ่มใส ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังครับ เชื่อผมนะ ลองปรับดูครับ เชื่อไหมครับว่าเคล็ดลับที่ง่ายที่สุดและดีที่สุดในการดูแลลำไส้และสมอง ไม่ต้องไปหาซื้อยาแพงๆที่ไหนเลยครับ แต่มันอยู่ที่ปากของเรานี่เองครับ นั่นคือการเคี้ยวครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แค่เคี้ยวข้าวมันจะไปเกี่ยวอะไรกับสมองเสื่อม เกี่ยวเต็มๆเลยครับ เพราะการย่อยอาหารไม่ได้เริ่มที่ท้องนะครับ แต่มันเริ่มตั้งแต่คำแรกที่เราเอาเข้าปากครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราเคี้ยวไม่ละเอียด กลืนลงไปเป็นชิ้นใหญ่ ๆ กระเพาะอาหารและลำไส้ของเราไม่มีฟันนะครับ มันต้องทำงานหนักมากเพื่อจะบดขยี้อาหารพวกนั้น พอทำงานหนักเข้ามันก็เครียดครับ แล้วเศษอาหารชิ้นใหญ่ ๆ ที่ย่อยไม่หมดเนี่ย มันจะตกค้างกลายเป็นอาหารชั้นดีของแบคทีเรียตัวร้ายทำให้เกิดแก๊ส เกิดลมในท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ แล้วจำที่ผมบอกตอนต้นได้ไหมครับ พอลำไส้ปั่นป่วน มันจะส่งสัญญาณความเครียดวิ่งจู๊ดไปที่สมองทันทีทำให้เราง่วงนอนหลังกินข้าว สมองตื้อ คิดอะไรไม่ออก หรือที่เขาเรียกว่าฟู้ดโคม่านั่นแหละครับ ถ้านานวันเข้าสมองก็จะล้าสะสม เสี่ยงต่อความเสื่อมได้ครับ
ดังนั้นวิธีแก้ง่ายมากๆครับ แค่เราเคี้ยวให้นานขึ้นครับ ลองตั้งเป้าดูนะ เคี้ยวสัก 20-30 ครั้งต่อคำ เกาให้ละเอียดจนเป็นน้ำเลยยิ่งดีครับ พออาหารละเอียดลำไส้ก็ยิ้มเลยครับ ดูดซึมสารอาหารไปบำรุงสมองได้ทันที ไม่ต้องออกแรงเยอะ สมองเราก็จะได้รับพลังงานเต็มที่ สดชื่น กระปรี้กระเปร่าครับ อีกเรื่องที่ต้องทำคู่กันคือการดื่มน้ำครับ น้ำเปล่านี่แหละครับ คือรถขยะที่จะมาช่วยขนของเสียออกจากเมืองลำไส้ของเรา ถ้าเราดื่มน้ำน้อย ของเสียก็จะแห้ง แข็ง ถ่ายไม่ออก พอท้องผูก สารพิษมันไปไหนไม่ได้ครับ มันก็ดูดซึมกลับเข้ากระแสเลือด วนเวียนขึ้นไปทำร้ายสมองเราอีกรอบ สำหรับวัย 60 บวกนะครับ ผมแนะนำเลย ตื่นเช้ามาปุ๊บ ดื่มน้ำอุ่นๆ สัก 1-2 แก้วก่อนเลยครับ เพื่อปลุกระบบขับถ่ายให้ตื่นตัว แล้วระหว่างวันก็จิบเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรอกระหายนะ ให้เลือดมันไหลเวียนดี เอาออกซิเจนไปเลี้ยงสมองให้ชุ่มฉ่ำครับ เห็นไหมครับ แค่เคี้ยวให้ละเอียดกับดื่มน้ำให้พอสองอย่างนี้ทำฟรีไม่เสียเงินสักบาท แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือลำไส้ที่สะอาด และสมองที่ใสปิ๊ง ความจำดีขึ้นแน่นอนครับ ลองเริ่มมื้อนี้เลยนะครับ
เห็นไหมครับว่าการดูแลสมองไม่ให้เสื่อม จริงๆ แล้วมันเริ่มง่ายๆ ที่ลำไส้ของเรานี่เองครับ ไม่ต้องรอให้ป่วยก่อนค่อยดูแลนะ เริ่มวันนี้ดีที่สุดครับ แค่เราปรับเปลี่ยนนิสัยการกินเล็กๆ น้อยๆ ตามที่ผมบอกไป เติมจุลินทรีย์ดีๆ จากโยเกิร์ต กินผักผลไม้ให้ครบสี ลดหวาน ลดของทอด และเคี้ยวข้าวให้ละเอียดขึ้น สิ่งเหล่านี้มันคือการบอกรักสมองของเราในทุกๆวันครับ ผมอยากให้ลองดูนะ ไม่ต้องกดดันตัวเองว่าจะต้องทำได้ครบทุกข้อในวันเดียว ค่อยๆ ปรับไปทีละนิดครับ ร่างกายของเรามันเก่งมากนะ อายุ 60 ก็ยังฟื้นฟูทันครับ ถ้าเราดูแลลำไส้ให้สะอาด แข็งแรง สมองเราก็จะสดใส ความจำดี ไม่หลงลืมง่ายๆ และที่สำคัญคือ เราจะได้อยู่กับลูกหลานไปนานๆ อย่างมีความสุขครับ จำไว้นะครับ ลำไส้ดี สมองดี ชีวิตดีครับ สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้เราต้องลงมือทำเอง เริ่มที่มื้ออาหารมื้อถัดไปนี้เลยนะครับ ลองดูนะ ผมเป็นกำลังใจให้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ